อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBangsitBRMGraden นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ติดตามรับชมคลิปของบังนะครับ วันนี้นะครับบังจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู นะครับงานนะครับ ของว่างๆนะครับ ในโรงเรือนของเรานะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นต้อง ใช้นะครับ เหมือนอย่างเช่น พวกปุ๋ยนะครับ พวกยาต่างๆนะครับ ถ้าหากว่าเราซื้อมาเป็นถุงนะครับ เราไม่มีนะครับ ไม่มีที่จัดเก็บอย่างเช่นขวดเนี่ย มันก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ ถ้าหากว่าเรามาใช้ ในการใส่ปุ๋ยนะครับ มันก็ป้องกันการชื้นได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับ ว่าบางจะทำแบบไหนติดตามรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวจะมาบอกก่อนนะครับ ว่าอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ที่ต้องการใช้นะครับ ในคลิปนี้ นะครับ มีขวดน้ำที่เราเหลือใช้นะครับ ผมแต่ต้องมีฝามันด้วยนะครับ แล้วก็เศษไม้นะครับ ขนาดความยาวตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ ผมแต่ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มี หัวน็อตสว่านนะครับ ก็ใช้ตะปูได้เช่นเดียวกัน แต่ในคลิปนี้นะครับ บางจะใช้หัวน็อตสว่านนะครับ ขนาด1นิ้วนะครับ มัน ง่ายสะดวกต่อการใช้งานนะครับ ผมติดตามรับชมกันเลยว่าบางทำยังไง นะครับ เดี๋ยวเรามากะกันก่อน ก็ตามประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเสียงดังหน่อยนะครับ โอเคครับผมเป็น ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมจะออกมาในลักษณะประมาณนี้นะครับ จะเล่นลายก็ได้นะครับแล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเทสกันก่อน นะครับ ตรงนี้มันยังไม่แน่นพอนะครับต้องขันให้แน่นเลยนะเดี๋ยวต้องขันเพิ่มอีก โอเคได้แล้วนะครับโอ้โหร้อนนิดหน่อย นี่ครับผม ลองเทสดูนะครับ โอเค มันก็จะไม่ล้อมแล้ว นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ก็ควรระวังนะครับเหมือน save ตัวเองเหมือนบางเมื่อสักครู่นี้ครับผม นี่เลยครับ มันทะลุออกมาข้างหลังนะครับ ตัวนี้นะครับตอนยิงเข้าไปใหม่ๆบางไม่ได้ตั้งใจไปจับมันหรอกมันเผลอไปโดนนะครับมันต้อง save ด้วยถ้าดีนะครับต้องมีถุงมือด้วยนะครับผม เดี๋ยวบางไปเตรียมปุ๋ยมาใส่ตัวนี้ก่อน อ๋อลืมบอกไปว่าข้างหลังนะครับ ถ้าดีนะครับเราใช้เลื่อยตัดออกนะครับถ้าไม่มีก็ใช้ค้อนตีทุบเอานะได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าไม่ติดไม่ทุบก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะครับบางก็ได้ไปเตรียมปุ๋ยใส่ขวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกก็ตะแคงขวดตะแคง ไม้ลักษณะนี้ก่อนนะครับ นี่เลยผิดนะครับ นี่ครับ มันจะวางได้สองทางนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็วางได้เหมือนกันนะครับมันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือว่า เราจะจัดวาง โดยการแขวนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ นะครับผม ก็ได้ลักษณะประมาณนี้นะครับมันก็ไม่เกะกะด้วย นะครับมันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะวางแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่บางเองก็ จะวางในลักษณะประมาณนี้แหละครับ นะครับมันก็จะดูสวย ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม เห็นไหม โอเคขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากเลยครับ